ผลงานนวัตกรรมผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อขอรับรางวัลคุรุสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เสนอขอรับรางวัล นายชยาวิชญ์ ธาตุชัย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู สถานที่ปฏิบัติงานปัจจุบัน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองหนองบัวลำภู ระยะเวลาการปฏิบัติงานในประเภทที่เสนอขอ จำนวน หก ปี
ชื่อผลงาน การพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Smart Learning
จุดเริ่มต้นของแนวคิดนวัตกรรม Smart Learning Platform นวัตกรรม Smart Learning Platform ความสำเร็จของ Smart Learning Platform
การจัดการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกด้านของชีวิต การศึกษาเองก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา หรือ Smart Learning จึงกลายเป็นแนวทางสำคัญในการตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แพลตฟอร์มออนไลน์ช่วยให้การเข้าถึงองค์ความรู้ที่ไม่จำกัดด้วยเวลาและสถานที่ ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจและความสะดวก พร้อมทั้งมีเครื่องมือและสื่อการสอนที่หลากหลาย สนับสนุนการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคล และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต การพัฒนา Smart Learning Platform อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และการสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ที่เท่าเทียมสำหรับทุกคน โดยได้พัฒนาแพลตฟอร์มการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ดังนี้ หนึ่ง การเรียนการสอนโดยใช้ระบบ Google Meet เป็นเครื่องมือสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพ ครูและนักเรียนสามารถใช้ Google Meet ในการเรียนการสอนแบบเรียลไทม์ ทำให้สามารถสื่อสารแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และทำกิจกรรมร่วมกันได้เสมือนอยู่ในห้องเรียนจริง ครูสามารถอธิบายเนื้อหา ตอบคำถาม และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนได้ทันที สามารถบันทึกบทเรียน บันทึกวิดีโอการสอน เพื่อให้นักเรียนสามารถย้อนกลับมาทบทวนเนื้อหาได้ตลอดเวลา สามารถแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มย่อยสำหรับทำกิจกรรม หรืออภิปรายในประเด็นที่เฉพาะ ผู้สอนสามารถแชร์สื่อการสอน แชร์หน้าจอ เอกสาร งานนำเสนอต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย สอง โปรแกรมการเรียนรู้ออนไลน์ ลำพู Online Learning Center แอล โอ แอล ซี เป็นห้องเรียนออนไลน์ เข้าใช้งานโดยการกรอกรหัสนักศึกษา เข้าเรียนได้ทั้งระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย สามารถเรียนรู้ ทำใบงาน และส่งงานได้ด้วยตนเองภายในแอป สาม สื่อการเรียนรู้ทางช่อง YouTube ผ่านช่องกศน.อำเภอนากลาง Channel โดย YouTube เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างและเผยแพร่สื่อการเรียนรู้อย่างกว้างขวาง โดยการเข้าถึงง่ายและมีเนื้อหาหลากหลาย ครูสามารถผลิตวิดีโอการสอน บทเรียน และกิจกรรมเสริมความรู้ลงในช่อง YouTube เพื่อใช้เป็นแหล่งการเรียนรู้ออนไลน์ให้แก่ผู้เรียนทุกเพศทุกวัย สามารถเลือกชมเนื้อหาตามความสะดวกของตนเอง มีเนื้อหาหลากหลายและครอบคลุมในทุกวิชา สื่อสารผ่านภาพและเสียง ทำให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายกว่าการอ่านหนังสือล้วนๆ และสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการเรียนรู้แบบมีปฏิสัมพันธ์ มีการตั้งคำถาม ทดสอบความเข้าใจ หรือให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในเรื่องที่ตนเองสนใจได้อย่างอิสระ สื่อการเรียนรู้ใน YouTube จึงถือเป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้นอกห้องเรียนได้เป็นอย่างดี ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ตลอดชีวิต และยังสนับสนุนการพัฒนาทักษะทางดิจิทัลให้กับผู้เรียนในยุคปัจจุบันอีกด้วย สื่อการเรียนรู้ทาง TikTok ผ่านช่อง แอท เค เอส เอ็น นากลาง และ แอท เค เอส เอ็น นากลาง เอ็น เอฟ อี หกห้า ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นยอดนิยม เป็นพื้นที่สร้างสรรค์สื่อการสอนในรูปแบบใหม่ ที่เน้นความกระชับ เข้าใจง่าย และดึงดูดความสนใจผู้เรียนในเวลาสั้นๆ โดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนและวัยรุ่น จุดเด่นของสื่อการสอนใน TikTok คือ การนำเสนอเนื้อหาสั้นๆ อย่างสร้างสรรค์ วิดีโอมีความยาวเพียง สิบห้า วินาทีถึง สาม นาที ทำให้ผู้สอนต้องสรุปเนื้อหาสำคัญให้กระชับ น่าสนใจ และเข้าใจง่าย ใช้ภาพ เสียง เอฟเฟกต์ ทำให้การเรียนรู้สนุก มีสีสัน และช่วยกระตุ้นความจำของผู้เรียนได้ดี การสื่อสารที่ตรงใจผู้เรียน ใช้ภาษาง่ายๆ มีรูปแบบทันสมัย สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้ใช้โซเชียลมีเดียในปัจจุบัน มีการปฏิสัมพันธ์แบบเรียลไทม์ ผู้เรียนสามารถแสดงความคิดเห็น ถามคำถาม หรือมีส่วนร่วมกับเนื้อหาได้อย่างรวดเร็ว เข้าถึงได้ง่ายและแพร่หลาย ผู้เรียนสามารถเปิดดูเนื้อหาการสอนได้ทุกที่ทุกเวลา และแชร์ต่อได้ทันที ห้า แอปพลิเคชันนากลาง เอ็น เอฟ อี ออนไลน์ เป็นแอปพลิเคชันที่ต้องติดตั้งผ่านระบบปฏิบัติการ Android โดยมีข้อมูลข่าวสารของกศน.อำเภอนากลาง สามารถดูข้อมูลนักศึกษา ปฏิทินการพบกลุ่ม ปฏิทินการศึกษา สนามสอบ ตรวจสอบผลการเรียน และเป็นห้องเรียนออนไลน์ที่สำคัญ เข้าถึงได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา หก ที ที ซี Model คือระบบติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เป็นแนวทางการจัดระบบติดตาม ดูแล และช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความพร้อมในทางด้านการเรียน ความประพฤติ สุขภาพกายและจิตใจ รวมถึงการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ช่วยให้สถานศึกษาสามารถดูแลและพัฒนาผู้เรียนได้อย่างรอบด้าน มีการเฝ้าระวังปัญหาอย่างมีระบบ และเน้นการป้องกันมากกว่าการแก้ไข นำไปสู่การลดอัตราการออกกลางคัน และเสริมสร้างโอกาสการประสบความสำเร็จในชีวิตให้กับผู้เรียน ซึ่งมีขั้นตอนวิธีการอยู่ สี่ ขั้นตอนคือ หนึ่ง การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล สอง การคัดกรองผู้เรียน สาม การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สี่ การป้องกันและแก้ไขปัญหาของผู้เรียน การพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Smart Learning จึงเป็นก้าวสำคัญในการปรับตัวของการศึกษาในยุคดิจิทัล ซึ่งช่วยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้อย่างไร้ข้อจำกัดทั้งด้านเวลาและสถานที่ ผู้เรียนได้รับประโยชน์อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ตามความสนใจส่วนบุคคล การเลือกเส้นทางการเรียนที่เหมาะสมกับตนเอง การใช้สื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย ช่วยเสริมสร้างทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนี้ Smart Learning ยังช่วยส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี และการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมาย ช่วยให้ผู้เรียนมีความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันในอนาคตโลก การออกแบบแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ จึงไม่เพียงแต่ยกระดับคุณภาพการศึกษาเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างรอบด้านอีกด้วย ความสำเร็จในการพัฒนา Smart Learning Platform นี้ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และสะท้อนผ่านการได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ การประกวดสื่อสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาระบบราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทพัฒนาประสิทธิภาพการทำงาน รางวัลชนะเลิศ กศน.อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ชื่อผลงาน การพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Smart Learning การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และได้รับเกียรติบัตร ผลงานระบบติดตามดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ด้วย ที ที ซี Model โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ได้ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการประกวดสื่อสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาระบบราชการของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทรางวัลนวัตกรรมการทำงาน และยกระดับการบริการจากกระทรวงศึกษาธิการ และนายชยาวิชญ์ ธาตุชัย ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลชนะเลิศ ระดับยอดเยี่ยม ด้านการนิเทศการศึกษา โครงการ Innovation for Thai Education ซึ่งถือเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงคุณภาพ นวัตกรรม และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงในกลุ่มผู้เรียน การได้รับรางวัลดังกล่าว ไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จของผู้พัฒนาแพลตฟอร์มเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ในวงการการศึกษา และตอกย้ำเป้าหมายในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืนต่อไป
กศนอำเภอนากลาง เรามุ่งมั่นพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเพื่อให้ตอบโจทย์ต่อการจัดการศึกษาออนไลน์ในยุคปัจจุบัน โดยมีเป้าหมายคือเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา